รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก
บริษัท เอ็ม เอส เอส Cable ที วี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ครีมเปลี่ยนสีผมสาว ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยปกปิดผมขาว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หายสบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลก โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า
ช่วง คอยความหวัง
ไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยากจะเกิดมามีร่างกายที่พิการ และมีฐานะที่ยากจน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิต ป้าวาสนาเสมาทอง อายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่เลี้ยงลูกชายที่พิการ มีชื่อว่า นายสุเชษฐ์เสมาทอง อายุ สิบเจ็ด ปี พักอาศัยอยู่บ้านพักคนงานก่อสร้างชั่วคราว ด้านหลังมหาวิทยาลัยพิษณุโลก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในสัปดาห์นี้ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ลงพื้นที่ไปที่มหาวิทยาลัยพิษณุโลก เมื่อวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับคุณกันธยาผู้สวาทพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก และเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของสองแม่ลูกคู่นี้พร้อมๆกันนะคะ ป้าวาสนาได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่า ที่อยู่ปัจจุบันของป้า เดิมอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยเก้า หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อสามีเสียชีวิต เหมือนขาดผู้นำของครอบครัวที่หารายได้ ตนจึงต้องนำลูกชายที่พิการมาทำงานก่อสร้าง อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ซึ่งปลูกที่พักเป็นแคมป์คนงานชั่วคราว ตนเองทำงานมัดเหล็กรางน้ำ ได้ค่าจ้างวันละ สองร้อยยี่สิบ บาท ต้องเลี้ยงดูลูกชายที่พิการ เดินไม่ได้ ขาทั้งสองข้างของน้องสุเชษฐ์ไม่สามารถเหยียดตรงได้ ต้องคานเท่านั้น จนหัวเข่าไม่มีความรู้สึก น้องจะมีจักรยานเก่าๆอยู่หนึ่งคัน จะออกไปช่วยแม่ทำงานก่อสร้างด้วย เด็กผู้ชายที่พิการขาทั้งสองข้าง ทำให้ร่างกายนั้นไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนเหมือนคนอื่นได้ แต่น้องเป็นเด็กที่กตัญญู ช่วยแม่ทำงานก่อสร้าง มัดเหล็กรางน้ำ ช่วยหยิบช่วยจับ คอยถามแม่ว่าเหนื่อยไหม สองแม่ลูกต้องทำงานหนัก แม้สภาพร่างกายและจิตใจจะย่ำแย่ แต่ก็อยู่ด้วยกันตามมีตามเกิด ป้าวาสนาจะมีโรคประจำตัว เบาหวาน ไขมัน ความดันโลหิตสูง ไปหาหมอที่โรงพยาบาลวังทองมาแล้ว หมอให้ยามาไว้ทาน หมอแนะนำป้าว่าไม่ให้กินเค็มเพราะไตไม่ค่อยดี ที่สำคัญไปกว่านั้น น้องสุเชษฐ์ที่พิการไม่มีบัตรประชาชน จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินผู้พิการ ล่าสุด คุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ได้รับเรื่องของน้องสุเชษฐ์เพื่อดำเนินการตรวจสอบทำบัตรผู้พิการต่อไป สองแม่ลูกคู่นี้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบอดอดอยากอยากทำงานหนักทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินมาใช้จ่าย มาดูแลเลี้ยงลูกที่พิการ น้องสุเชษฐ์เก็บของเก่าสะสมไว้ขาย เพื่อเป็นรายได้เสริม ถึงแม้เงินที่ได้จะไม่มาก แต่ก็มีค่าสำหรับสองแม่ลูกคู่นี้ กับชีวิตของผู้เป็นแม่ที่ขาดผู้นำครอบครัว ตนเองจึงต้องทำงานหนัก กับเด็กผู้ชายที่พิการขาทั้งสองข้าง เดินไม่ได้ต้องคลานเท่านั้น ต้องช่วยแม่ทำงานก่อสร้าง มัดเหล็กรางน้ำ เก็บของเก่าไว้ขาย รายได้เพียงน้อยนิด กับชีวิตสองแม่ลูกที่มีความรักให้กัน เป็นความรักอันยิ่งใหญ่ สองแม่ลูกอยู่ได้ ถึงแม้จะลำบากและอดอดอยากอยาก เพียงขอให้มีข้าวสารกอกหม้อก็เพียงพอแล้ว นี่คือมุมชีวิตของแม่สู้ชีวิต และชายพิการยอดกตัญญู
เดี๋ยวเออแม่นี่อยู่กันสองคนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อแฟนนี่เพิ่งเสียชีวิตไป ค่ะ คราวนี้ก็สองคนนี้ก็คือก็ไปเรื่อยๆตามงาน ช่างรับเหมาเขาไปที่ไหนก็ตามเขาไปใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ เคยมา
บ้านบ้านอยู่ไหนคะ
เคยมาที่นี่ทีเดียวอะ อยู่ที่ บ้าน
วังทอง บ้านกลางไหมคะเห็นมีบัตรเนาะค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยบ้านเรามีอยู่ที่บ้านกลางไหมคะที่วังทอง
ค่ะ เป็นกระต๊อบเล็ก
ที่บ้าน
ๆ อะ
อ๋อเป็นกระต๊อบเนาะปิด
ฝาไอ้ประตูบ้านก็ไม่มี
ค่ะ แล้วปิดเอาไว้เหรอคะ
ไม่ปิดค่ะ ไม่มีฝา
มีใครอยู่บ้านไหมคะ
ไม่มีประตู ไม่มีใคร
อ๋อไม่มีใครทิ้งไว้ได้เนาะไม่มีประตู <coughs> แล้วก็มาอยู่ที่นี่นี่เขาจะเสร็จพอเสร็จก็เราก็ต้องกลับไปบ้านเรา ก่อนใช่ไหมคะแล้วพอเขามีงานเขาก็ไปเรียกเรามาอีก เหรอคะ
เขาคง
ค่ะ
ทำทีเดียวทีนี้ทีเดียวแล้วมั้งคะ
อ๋อแล้วหลัง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ต้องพาลูกชายเนาะลูกชายนี่พิการ ลูกชายพิการยังไม่มีเอ่อหลักฐานประจำตัวเพราะว่า
น้องแนนเขาว่าไปหาหมอเขา ไม่ให้ไปตามตัวยากเขาว่าจะหาบ้านให้ ตรงบึงพระหรือบึงพร้าวเขาพูดกันหวาน
อ๋อใครครับจะบอกใครคะ
น้องแนนค่ะ
อ๋อน้องแนน <laughs> น้องแนนนี่เป็นเอ่อนักศึกษาอาสาสมัครมาเจอเนาะค่ะ
เขาพาไปหาหมอวานเขาก็พา
อ่า ค่ะทีนี้ถามแม่นี่มีหลายโรคเนาะเป็นเบาหวาน เป็นความดันใช่ไหมคะ เอ่อตอนนี้สายตาก็เริ่มสงสัยเบาหวานจะขึ้นตาซะละมั้งเนี่ยเนาะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออแต่ก็ไปหาหมอหมอให้ยามาต้องทานยาเนาะค่ะมันจะได้ลดลงเนาะ ตาก็จะเริ่มเห็นได้ ได้ชัดขึ้นเนาะ เออแล้วแม่แล้วแม่นี่รับจ้างได้วันละ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบเนาะค่ะก็อยู่กันสองคน
ค่ะ
ค่ะส่วนลูกชายนี่พิการแต่ก็สามารถไปช่วยแม่ ไปเก็บ
ไปเก็บเหล็กมาให้
ขวด เอ่อเอามาไว้ขาย
ค่ะ
นะอ๋อเขาก็พอรู้เรื่องเนาะ
ค่ะ
เห็นว่าลูกชายอยากได้อะไรคะ รถสามล้อโยก
ค่ะ
เหรอคะ อ๋อ แล้วแม่ตอนนี้เป็นไงคะเดือดร้อน มีสตางค์ติดตัวอยู่เท่าไหร่คะตอนนี้
ร้อยนึงค่ะ
ร้อยบาทมีตังค์อยู่ร้อยบาท <laughs> แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไร
ทางรายการขอขอบคุณ น้องแนน นักศึกษามหาวิทยาลัยพิษณุโลก ที่แจ้งข่าวสารมาทางเฟซบุ๊กและคุณภารกิจเจริญกองชู ผู้จัดการร่วมด้วยช่วยกัน จังหวัดพิษณุโลก ที่ได้พาทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตไปสำรวจ และได้เข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้น สนับสนุนการทำความดีโดย บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัด ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ มาย อิงลิช
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลังใจ
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกนำโดยคุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงทีมข่าวหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนและทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกันนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนหนึ่งชุดพร้อมเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน สองพัน บาทมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
วันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกนะคะได้รับมอบหมายภารกิจคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก <coughs> ท่านระพีนะคะท่านก็ได้มีความเป็นห่วงใยสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสนะคะแล้วก็เราก็ได้มาเจอนะคะรายนี้ก็คือคุณวาสนานี่อยู่กับลูกชายสองคนเพราะว่าสามีเพิ่งเสียชีวิตไปนะคะจริงๆแล้วภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านกลางหมู่ที่ยี่สิบอำเภอวังทองแต่ว่าเออก็คือ ต้องมาก่อรับเหมาก่อสร้างนะคะเพราะนั้นก็จะพาลูกชายซึ่งพิการเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่กันสองคน ปัญหาก็คือ ตัวคุณวาสนาซึ่งเป็นแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคเป็นทั้งโรคเบาหวานความดันนะคะส่วนแม่เออแล้วก็ตอนนี้เบาหวานก็เริ่มจะขึ้นตาทำให้ตาก็เริ่มพร่ามัวนะคะแต่ก็ยังพอสามารถทำงานได้ค่ะก็มารับจ้างผูกเหล็กอยู่ เอ่อหลังบริเวณของโรงเรียนมหาลัยพิษณุโลกนี้นะคะ ส่วนลูกชายนะคะคือปัญหาว่าเป็นผู้พิการทางร่างกายแล้วก็ทางสติปัญญานะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้รับการแจ้งเกิดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ไม่มีไม่มีบัตรประชาชนนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำบัตรประจำตัวคนพิการได้ซึ่งซึ่งปัญหานี้ก็ทางสำนักงานพัฒนาสังคมก็คงจะได้นำไปดำเนินการต่อไปนะคะแล้วเราเราก็เลยนำ เงินมาช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะเป็นเงินสงเคราะห์เพราะว่าตอนนี้แม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพราะนั้นทำให้การทำงานก็ทำให้มีรายได้น้อยนะคะส่วนลูกชายเอง ก็ช่วยแม่เก็บขวด ขวดพลาสติกนะคะเอ่อเก็บกระดาษเนี่ยมาเอาไว้ให้แม่ขายถึงจะเป็นผู้พิการแต่ก็ช่วยเหลือแม่ได้นะคะในเรื่องของการหารายได้ในวันนี้ก็ทางทีมงานทั้งทางรายการมุมชีวิตนะคะเอ่อทีมของหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนนะคะแล้วก็ทางภาคเอกชนก็ร่วมกันที่จะมาช่วยเหลือกับภาครัฐคือทางสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อ่ะ พี่แนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อแน่งน้อยอัศวกิติกรค่ะ เป็นอาสาสมัครของพมค่ะ ของพิษณุโลก
ค่ะ วันนี้พี่ได้มาเห็นเคสของ
ค่ะได้ทราบเคสอันนี้จากมาในเพื่อนในโซเชียลมีเดียก็คือใน
เห็นบ้านหลังนี้อ่า
Facebook ชื่อน้องแนนจากมหาลัยนเรศวร เป็นคนแท็กรูปไปให้ดู แล้วก็จากนักข่าวของมุมชีวิตด้วย ส่งไปให้ดูเราก็เลยเออ ไหนๆเราก็ก็อยากจะช่วยค่ะ ก็เลย
ค่ะ
เชิญท่านหัวหน้าท่านกันทยา หัวหน้าพมจของพิษณุโลกมาเยี่ยมเคส แล้วก็โอเค ก็ปัญหาต่อไปก็คือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้น้องมีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เพราะว่าตอนนี้น้องเขาไม่มีบัตรคนพิการเลย เพราะฉะนั้นการรักษาพยาบาลมันก็ทำได้ยาก เบี้ยยังชีพของคนพิการน้องก็หมดโอกาสที่จะได้ด้วย ก็เราต้องพยายามหาทางช่วยเหลือกันให้ได้ค่ะ
ความรู้สึกของพี่วันนี้นะคะ ที่หลาย ๆ หน่วยงานมาช่วยกันเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ไม่ใช่เฉพาะภาครัฐ เพราะว่าภาครัฐเองเราต้องเข้าใจบริบทของภาครัฐว่าเขาจะมีเงินหรือความช่วยเหลือและรวมทั้งเจ้าหน้าที่ไม่มากพอกับจำนวนประชากร ซึ่งนับวันเนี่ยคุณภาพชีวิตของประชากรในจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยมันแย่ขึ้นแย่ลงแย่ลงทุกวัน แต่ถ้าเราได้ภาคประชาชน ภาคเอกชนอย่างพวกทีมนักข่าวมุมชีวิตอย่างอย่างพี่ที่เป็นอาสาสมัครมาช่วยกันหลายๆหลายๆมือ
หลาย ๆหน่วยงาน
ใช่หลายๆหน่วยงาน มันก็ทำให้แบ่งเบาภาระของภาครัฐได้ด้วย และความช่วยเหลือเราก็สามารถส่งไปถึงประชาชน
อืมใช่
คนพิษณุโลกของเราได้ดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค วันนี้รายการมุมชีวิตต้องขอขอบคุณพี่แน่งน้อยมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางรายการขอขอบคุณ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัด สถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้าวาสนาและลูกชาย มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจนคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลก ตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม สำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเราพร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกนำโดยคุณกันทยาผู้สวัสดและครอบครัวของคุณวาสนาเสมาทองรวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกับรายการมุมชีวิตได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆและประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขา มีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคนเทคแคร์ กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล